Filling up my cup, coffee talk on the screen porch. So in love, now you're the one I'm losing sleep for. And I hope the wrong one slip right through your magic fingers. And I hope we find some way to fall in love like we were.
โอ้โห หญ้ายาวขึ้นเยอะเลยค่ะ
Yeah, you're the only reason I was California dreaming in the first place.
ดีนะแม่ ดื้อใส่อีบูทมา
Seeing you in sundress seasons got me all up in my feelings for the old days, old days.
อันนี้ก็ดอกหญ้าอีกแบบหนึ่งนะเนี่ย
The summer.
สวยไหมคะ ขึ้นกับหญ้าเลยนะเนี่ย แม่ดื้อเป็นเด็กกรุงเทพเนาะ แต่ว่าพอมาอยู่บ้านนอกอย่างนี้ก็ติดใจบ้านนอกนะ ไม่อยากไปอยู่ในเมืองนะ แม่ดื้อว่าในเมืองมันคง วุ่นวาย แล้วก็คงไม่ได้ทำต้มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่นี่อยากจะต้มปลาร้าก็ต้มได้ค่ะ เพื่อนบ้านก็ไม่ได้อยู่ติดกัน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยิ้มจะพาแม่ดื้อไปเที่ยวออสโลนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อจะรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักก่อนค่ะ เพราะว่าจะไม่อยู่หลายวันเนาะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ต้นไม้อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ 3 วันเอง ใบแผ่เยอะเลยค่ะ เมื่อวันจันทร์นะคะ ใบยังเป็นแบบว่าเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกเป็นตุ่มๆเนาะ เนี่ยวันนี้วันศุกร์ โอ้ไม่ใช่3 วันสิ วันนี้ก็ต้อง4 วัน เนี่ยค่ะ ใบเต็มต้นเลย แล้วก็กำลังเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ แดงเลือดหมู เดี๋ยวแม่ดื้อขอไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะ เพราะว่าจะไม่อยู่บ้านหลายวัน เอ้ยแต่พรุ่งนี้ฝนตกนี่นะ รดแค่ข้างในพองั้นนะ ผักที่แม่ดื้อปลูกปีนี้ก็ไม่สวยเลยค่ะ เอาถุงเอาอะไรมาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บผักให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะโตก่อน เพราะว่า 2-3 วันมาเนี้ยแดดดีมาก โอ้โห ผักชีแม่ดื้ออย่างงามเลย งามไหมอะ ผักชีแม่ดื้องาม แต่อย่างอื่นไม่งาม อันนี้ร่วงลงมา แดดร้อนมากเลยค่ะ โห ต้นอันนี้แม่ดื้อไหม้เลย แดดดี แม่ดื้อไม่ได้เอาพลาสติกมาคุมตรงนี้นะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่คุมไว้นะไหม้นะคะ มันแดดมันแรง ดูอันนี้ แป๊บเดียวยาวเชียว ออกดอก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอรดน้ำก่อนนะคะ พริกแม่ดื้องาม รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าต้นมะเขือเทศแม่ดื้อโดนแดดเผา แม่ดื้อตั้งเขาไว้ข้างบนใส่แดดแรงนะคะ อยู่ตรงนู้น ใกล้กระจก เนี่ย ข้างในนี้มันจะร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแดดเนี่ย ใบเริ่มแห้งแล้ว จะรอดให้แม่ดื้อไหมเนี่ย ต้นมะเขือเทศม่วงนะคะเนี่ย แม่ดื้อเลยย้ายเขาลงมาตรงพื้น เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาไปเก็บผักให้เพื่อนนะคะ วันนั้นที่แม่ดื้อพาไปดูเนาะ ป่านนี้โตแล้วค่ะ ก็เตรียมถุงมือลงมาแล้วนะ เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดีด้วยจะกลับ จะไปขึ้นเครื่องบินที่โมลเดนะคะ ก็จะเป็นทางผ่านที่บ้านเพื่อน ก็เดี๋ยวจะไปแขวนไว้ให้เขา เลิกงานกลับมาเขาก็เห็นค่ะ ไปเก็บกัน โอ้โห หญ้ายาวขึ้นเยอะเลยค่ะ ดีนะแม่ดื้อใส่อีบูทมา หญ้านี่เขาปลูกไว้ให้สัตว์กินนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนนอร์เวย์มันก็มีแค่ไม่กี่เดือนเนาะ ก็เลยต้องเก็บสะสมไว้เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ แล้วเขาก็จะไปให้แกะให้สัตว์ที่เขาเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นอะไรพวกนี้นะ ก็จะทำเป็นก้อนเป็นม้วนหญ้าค่ะ แล้วก็เก็บไว้ให้สัตว์กินตลอดทั้งปีค่ะ แต่ว่ามีเวลาปลูกแค่ช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะ โห โตหมดแล้วค่ะ <laughs> เดินดูเขาโตหมดแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีบางต้นที่ใบยังไม่บานออกมามากนะคะเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็จะเอาเก็บให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ น้องเขาหักง่ายค่ะ เขาอ่อน ปึ๊กปึ๊กเลยค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ เยอะเลย นี่ เป็นไงคะ น่าเก็บไหม สนุกนะเก็บอะแต่ว่าไม่ได้กิน แม่ดื้อลองแล้วแม่ดื้อไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเพื่อนเขาชอบ ส่วนข้อมูลของผักชนิดนี้นะคะ แม่ดื้อเคยหาข้อมูลไว้ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะใส่ตรงมุมขวาบนนะคะ ก็จิ้มเข้าไปดูเอานะคะ ว่าผักอันนี้กินแล้วเป็นยังไงนะคะ ส่วนแม่ดื้อเนี่ยลองแล้วไม่ติดใจค่ะ ก็แล้วไปก็ผ่านนะคะ แต่ว่าเพื่อนเขาชอบแม่ดื้อก็เลยเก็บไปให้เพื่อนนะคะ สูงเท่ากับหญ้าเลยนะคะเนี่ย ว่าจะเลิกถ่าย พอเห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะคะเนี่ยกำลังโผล่เห็นไหมคะเนี่ยกำลังโผล่ขึ้นมาเนี่ย อยู่คู่กับดอกหญ้าเลย ดอกหญ้านอร์เวย์กำลังสวยนะคะ ตอนนี้กำลังบาน หนุนข้างบนนู้นเป็นป่า เป็นดงเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีม่วงๆ เดี๋ยวไม่ได้เก็บไปใกล้ๆจะถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวขอเก็บผักก่อนค่ะ อันนี้ก็ดอกหญ้าอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย สวยไหมคะ ขึ้นกับหญ้าเลยนะเนี่ย ตรงบ้านแม่ดื้อเนี่ยไม่มีหมาไม่มีแมวมาเดินนะแถวนี้ เพื่อนบ้านสองหลังนี้เขาก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะคะ คนแก่ ลูกเขาก็ไปอยู่ออสโลไปอยู่บาลาเกนกันหมดค่ะ เป็นเมืองใหญ่นะคะ สองเมืองนี้ เข้าเมืองเนาะไปทำงาน อยู่แถวนี้งานก็ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ามันเป็นบ้านนอกเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบคนที่อยากอยู่เงียบๆเขาก็จะอยู่ฮะ คนที่แบบอยากเข้าเมืองเขาก็ไปเข้าเมืองกัน แม่ดื้อเป็นเด็กกรุงเทพเนาะแต่ว่าพอมาอยู่บ้านนอกอย่างนี้ก็ติดใจบ้านนอกนะ ไม่อยากไปอยู่ในเมืองนะแม่ดื้อว่าในเมืองมันคง วุ่นวายแล้วก็คงไม่ได้ทำต้มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่นี่อยากจะต้มปลาร้าก็ต้มได้ค่ะเพื่อนบ้านก็ไม่ได้อยู่ติดกัน ดูตรงนี้นะคะเนี่ย ไล่ไปเลยเนี่ย นู่นไล่ไปนู่นยันนู่นเลย มีแต่กำลังอ่อน ไม่ได้ว่าจะไม่ถ่ายแต่ไม่ได้เห็นแล้วแม่ดื้อก็ตื่นเต้นเนาะนี่ขนาดไม่กินผักอันนี้นะคะกินแล้วไม่ชอบไงถ้าเกิดกินแล้วชอบจะขนาดเนี้ยสงสัยจะกรี๊ดป่าแตก โอเคค่ะมาเก็บผักก่อนนะคะ นี่ค่ะได้เยอะเลย มีแต่อ่อนๆนะคะ ไปแม่ดื้อพอแล้วค่ะ ได้เยอะแล้วจะกินทันไหมเนี่ยเมื่อก่อนนี้แม่ดื้อไม่รู้จักเนาะแม่ดื้อก็จะเก็บไปแบบว่ากำหนึ่งสองกำเอาไปให้เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวมาเก็บใหม่อาทิตย์หน้าจะได้กินสดๆแต่จริงๆแล้วพออาทิตย์หน้านะเขาโตเลยค่ะโตแล้วโตเลยนะคะไม่มีงอกมาใหม่ คืองอกมา <laughs> งอกมาปุ๊บก็เป็นต้นเลยค่ะ บ้านแม่ดื้อก็เอานั่งร้านออกแล้วนะคะ เห็นหญ้าข้างทางไหมคะดอกม่วงๆดอกเหลืองๆน่ะ สวยๆอย่างนั้นเลยนะคะหน้าร้อนนอร์เวย์สวยนะดอกหญ้ายังสวยเลยค่ะ ไปแม่ดื้อกลับบ้านกันเดี๋ยวถอด ถุงมือก่อนนะคะเอ้าถุงมือเกี่ยวแม่ดื้อไปโดนอะไรเนี่ยดูถลอกเลยค่ะ เห็นพี่ยิ้มลากกระเป๋าออกมาแล้ว เปลี่ยนใจนะคะเดินเอาถุงผักไปใส่รถไว้เลยค่ะเห็นไหมดอกหญ้าข้างทางแม่ดื้อสวยไหม สวยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกฟันสิงโตนะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลเขาเก็บเอามาทำคุกกี้ฟันสิงโตเนาะเดี๋ยววันไหนแม่ดื้อมีเวลา จะพาทำนะคะ วันไหนก็ไม่รู้ทำงานทุกวันเลยค่ะ หาเงินกันเนาะเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยนี่ใช้เงินระเบิดระเบ้อเลย และอย่างหนึ่งก็คือเงินลงนะคะค่าเงินแข็งมาก แม่ดื้ออยากจะร้องไห้ Det skal til Misun. G skal få det. ขอบคุณครับเขาsitter framme da.
Er du klar?
Jeg er klar. อากาศดีดี พรุ่งนี้ฝนไม่น่าตกแล้ว ทำอินโนยัน
Infinite is how I feel when it's this vivid. Fixated, I'm so infatuated. Measureless desire seeps through. Hey, in the clouds, ceaseless in the clouds. Hey, in the clouds, floating through the sky, daydreaming, ooh, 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 daydreaming, ooh, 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 daydreaming, ooh, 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 daydreaming, yeah, ooh, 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 endless.